สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางด้านมานูเอล วาลอดีตนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเอาชนะรัสเซียในสงครามยูเครนซึ่งก็บอกว่าไม่ควรที่จะตัดประเด็นในการที่จะส่งทหารนาโต้นั้นเข้าไปช่วยทางด้านยูเครนรบกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหรือว่ากองทัพของรัสเซียมานูเอล วาลนั้นกล่าวว่าชะตากรรมของชาวฝรั่งเศสและคนอื่นๆทั่วยุโรปนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันกับความเป็นศัตรูระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องดำเนินการอย่างแน่วแน่มากกว่านี้ในการสนับสนุนยูเครนหนึ่งในนั้นรวมถึงการช่วยเหลือด้านการทหารเราไม่อาจยอมรับสมมุติฐานชัยชนะของวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งจะเป็นตัวแทนของจุดจบประชาธิปไตยในยูเครนและเป็นตัวแทนความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์การทหารการเมืองและความดีงามของยุโรปเขาบอกว่าการเอาชนะรัสเซียเป็นสิ่งจำเป็นและสำหรับสิ่งนี้เราต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นและเพิ่มความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นและจะต้องไม่ขัดขวางไปทุกๆเรื่องเขาดูบอกว่านี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสได้ตอกย้ำไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารของนาโต้เข้าไปช่วยยูเครนรบซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นและมีความสำคัญความคิดเห็นดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงนั้นมีการพูดคุยกับทางด้านโปแลนด์เยอรมนีสหรัฐอิตาลีอังกฤษและประเทศอื่นๆในการส่งทหารไปช่วยยูเครนแต่ดูเหมือนว่าหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีสหรัฐหรือว่าอังกฤษนั้นก็ออกมาปฏิเสธแนวคิดการส่งกองกำลังของตนเองเข้าไปช่วยยูเครนสู้รบขณะที่เยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้นั้นก็ปฏิเสธความเป็นไปได้ของกรณีนี้เช่นเดียวกันนอกจากนั้นถ้าไปสำรวจความคิดเห็นที่จัดทำโดยหนังสือพิมพ์ในฝรั่งเศสเปิดเผยให้เห็นว่าพลเมืองชาวฝรั่งเศสมากกว่า2 ใน 3ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเอ็มมานูเอลมาครงเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบกับทางด้านกองทัพรัสเซียกระนั้นก็ตามเอ็มมานูเอลมาครงก็ยังคงเน้นย้ำบอกว่าความคิดเห็นของตนเองนั้นเนี่ยนะครับเป็นความคิดเห็นที่ได้มีการทบทวนมีการไตร่ตรองเอาไว้แล้วมาหลายครั้งหลายรอบแล้วก็ยังไม่ตัดความคิดเห็นเหล่านี้ออกไปในขณะที่มีชาติสมาชิกนาโต้อย่างเอสโตเนียและลิทัวเนียที่สนับสนุนความคิดเห็นของเอ็มมานูเอลมาครงบอกว่าไม่ควรตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารไปช่วยยูเครนรบรัสเซียออกมาประณามความคิดเห็นของเอ็มมานูเอลมาครงแล้วก็เตือนนะครับว่าการประจำการกองกำลังทหารนาโต้ใดๆในยูเครนนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะนำมาซึ่งการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างทางด้านรัสเซียกับนาโต้ความเคลื่อนไหวนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อมีคนออกมาสนับสนุนความคิดเห็นของเอ็มมานูเอลมาครงซึ่งก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนั่นเองเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าชาติอื่นๆของนาโต้นั้นจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับประเด็นนี้ต่อนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ